ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูที่แต่ไม่ต้องกลัวนะเหมือนเดิมที่ผมเจอหน้าผมไม่ต้องกลัวว่าจะต้องซื้อต้องหา จะต้องเอาการขายมาเป็นตัวชักจูงท่านบางทีการขายมันก็เป็นเรื่องน่าเบื่อนะเรามาให้ดูข้อมูลกันดีกว่า ถ้าคนเขาจะชอบยังไงเขาก็ซื้อถ้าเขาพร้อมนะถ้าเขาพร้อมใช้คำนี้ก่อน เรามาดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกันนี่แปลงนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย6 ไร่ครึ่ง6 ไร่ครึ่งเนี่ยที่เห็นไถแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยนะเอาไว้ทำโคกหนองนาเอาไว้ปลูกต้นไม้ได้เฉลี่ยไร่ละ300,000 6 ไร่ครึ่งขายอยู่ 1.95 ล้านเองอ้าวอยากรู้จะเป็นไงตามผมมา แต่อย่างที่บอกมาดูเพื่อเป็นกำลังใจในการเก็บเงินเก็บทองกัน ติดถนนลาดยางด้วยนี่ลาดยาง เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ที่ไหนอ่ะกลับกล้องกันครับ อ้าวมีรถมาแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวถนนเส้นนี้เขากำลังพัฒนานะกำลังปรับปรุงนะผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเดี๋ยวให้รถไปก่อนนี่แปลงที่ถ่ายแล้วนะห่างจากตัวจังหวัดประมาณ 5-6 กิโลนี่ตัวจังหวัดอยู่ตรงนี้ ตัวจังหวัดลพบุรีเลยนะอำเภอเมืองตัวจังหวัดลพบุรีห่างจากโรบินสันประมาณสัก 8-9 กิโลโรบินสันลพบุรีโลตัสลพบุรีบิ๊กซีลพบุรีโกลเด้นเฮาส์อะไรทั้งหลายแหล่บรรดาห้างอ่ะประมาณ 8-9 กิโลประมาณนี้อ่ะนะ ถ้ามองตรงนี้เดินไปตรงโค้งรถที่มันขับผ่านไปเมื่อกี้จะมองเห็นรถไฟลอยฟ้าจะมองเห็นรถไฟลอยฟ้าเลยนะรางคู่วิ่งเลยกำลังก่อสร้างเลยนะ มาเข้าเรื่องเข้าราวกันมาดูเพื่อเป็นกำลังใจกันมาดูเพื่อ เกิดการเปรียบเทียบว่าบางทีท่านไปเจอแปลงอื่นที่มันถูกกว่านี้ดีกว่านี้ท่านซื้อแปลงอื่นได้เลยนะจะได้รู้ว่านู้นมันถูกกว่านี้มันแพงนะแปลงนี้ อย่างที่บอกคือมันติดถนนลาดยาง ตรงไปนี่ก็ไปอีกเรื่อยเลยเห็นเสาไฟแรงสูงนี่ไม่ต้องอกตกใจนะมันไม่ได้อยู่ที่เรามันห่างจากเราเนี่ยประมาณ 100-200 เมตรแหละสายไฟก็ไม่ผ่านเงาก็ไม่ผ่าน ตัวเสาก็ไม่ผ่าน มันเป็นเสาไฟแรงสูงที่เขาวิ่งไปทางนู้นไม่เกี่ยวกับเรา มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างคุดแดงนะคุดแดงบอกไว้แล้วเมื่อกี้6 ไร่ครึ่ง 1.95 ล้านหรือดีดเครื่องคิดเลขออกมาก็คือประมาณไร่ละ 300,000 พร้อมค่าโอนหลังวัดให้แล้วนะพร้อมค่าโอนให้ทั้งหมด ค่าโอนแพงนะแพงเพราะว่าราคาซื้อขายกับราคาประเมินนี่ใกล้เคียงกันเลย อันนี้ดูง่ายๆปกติถ้าใครเป็น FC คงจำได้ว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยน้ำเต็มปิบเลยนะน้ำแทบทะลักเลยทีนี้ช่วงนี้มันเข้าฤดูสู่ฤดูแล้งเขาก็เลยไม่ปล่อยน้ำมาให้ เนี่ยตรงข้ามนี่คลองส่งน้ำด้วยนะ หญ้าขึ้นบังหมดเลยเป็นคลองคอนกรีตแต่น้ำไม่มีหรอกเพราะเขาปิดการจ่ายน้ำมาประมาณสักตลอดตั้งแต่เดือนมีนาแล้วอ่ะนะ นี่ดูง่ายๆเดี๋ยวหาทางชี้ก่อน ตั้งแต่หลักสีแดงตรงนั้นนะหรือดูง่ายๆเลยที่เขาไถเนี่ยเขาไถพรวนไว้เนี่ยไปสุดเลยสุดท้ายเลยไอ้ที่เขียวๆไม่ใช่ของเราดูง่ายๆแล้วมาเรื่อยๆเลย ไปถึงตรงกึ่งกลางไม่ได้ทั้งหมดนะทั้งหมดนั้นมันนั่นนู่นอีกของเขาอีกแปลงหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปชี้ดูเนี่ยหมดเนี่ยยันท้ายเลยอ่ะมาดูง่ายๆน้ำไม่เคยท่วมตั้งแต่ปี54นะไปเดี๋ยวพาดูพิกัดจะได้ไม่งงกันนะเนี่ยดินมันดำเดี๋ยวพาลงไปเดินดูสักนิดนึงดินมันดำน้ำมันพอได้ เขาทำนากันแถวนี้ปีละ3 ครั้งโดยเฉลี่ยนะปีละ3 ครั้งนะเป็นนาปังนะ แต่ที่ผมบอกคือผมว่ามันดีอยู่อย่างหนึ่งคือมันไปใกล้ตัวจังหวัดลพบุรีไม่ไกลมาก 7-8 กิโลถึงตัวจังหวัด 5 กิโลเข้าสู่ตัวเสนอ4เลนจากนี้ไป4เลนประมาณสัก4กิโล3กิโลนะไม่เกินนี้หรอก 3-4 กิโลไป4เลนเส้นเลี่ยงเมืองลพบุรีอะนะ ไปดูกันนะมันมีดีมันมีเสียนะบางคนก็บอกไปเจอไร่เลยแสนกว่าบาท200,000 กว่าบาทเอ้าก็ไม่เป็นไรก็เอาแปลงนี้เป็นตัวเปรียบไว้ว่า300,000มันเป็นอย่างนี้200,000 200,000ท่านก็ดูเอาถ้ามันดูแล้วมันดีแล้วมันถูกท่านก็ซื้อได้เลยนะผมนึกบอกว่าเป็นแนวทางที่ผมนำเสนอนะครับบางคนก็บอกเฮ้ยดูช่องนี้พูดจาไม่ดีเลยมะนาวไม่มีน้ำเลยขวานผ่าซากบางทีพูด ฟังไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับขอเป็นตัวตนในการนำเสนอดีกว่าผมไม่ต้องการหวานน่ะ คือหลายช่องทุกคนเขาเป็นปกติของเขาสไตล์ใครสไตล์มันผมขอเป็นสไตล์เนี้ยนะครับอนุรักษ์แนวทางของผมไว้ดีกว่านะครับให้ข้อมูลอย่างนี้เลยดีกว่านะครับบางที หวานจนเลี่ยนอ่ะหวานจนจริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้ นะครับไม่ได้ว่าใครนะนี่ หลักสีแดงนี่ตรงไปเลยยันท้ายสุดเลยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่เขาถือโอกาสจ้างไถพร้อมกันไงของเราอันนี้ของเราก็ไม่ธรรมดานะ6 ไร่ครึ่งนี่ก็ถือว่า เอาการอยู่หน้ากว้างอยู่ประมาณสัก60 เมตรนะ60 เมตรลึกลงไปก็เกือบ200 เมตรอ่ะหรือ200 เมตรกว่าด้วยซ้ำ ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูดินสักนิดหนึ่งนะครับเป็นตัวเปรียบเทียบ แต่ข้อดีอยู่อันนึงน้ำไฟไม่มีนะ ประปาไฟฟ้าประมาณ1 กิโลนะกิโลกว่าเลยไปตรงนู้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาข้อมูลตรงๆมาให้คุยกัน เนี่ยผมมากระทิตอึ่งเนี่ยหลายคนคงจำได้มาข้ามสะพานมีน้ำไหลเชี่ยวเลยตอนนั้นนะ สะพานไม้ไผ่ ไปจะให้พาไปดูดิน จะได้เห็นสภาพดิน มาทำโคกหนองนาได้มาปลูกต้นไม้ได้นะครับ แต่ปลูกบ้านไม่เหมาะนะมันจะโดดเดี่ยวเดียวดาย นี่ หลักอยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้เขาไถหยาบหรือไถพรวนไว้ก่อนนะยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรไถแปรวะเนี่ยไถแปรหรือไถพรวนไม่แน่ใจ ใครรู้ <laughs> พิมพ์มาให้ข้อมูลหน่อยอาจจะบอกข้อมูลที่ผิดนะ นี่ ถ้าจะถ่ายได้วันสองวันเพราะดินยังมีความชื้นอยู่เลยในดินเป็นดินเงี้ย ดินดำๆอย่างเงี้ย เนี่ยยันด้านท้ายเลย ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะ ไม้ยืนต้นก็ได้ไม้ผลไม้ก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำปลูกบ้าน นอกจากท่านจะมาเจอปัญหาน้ำปัญหาไฟแล้วมันลำบากแต่คนกรุงเทพส่วนใหญ่นู่นเขาซื้อไปเยอะแถวนี้ผม 2-3 ปีที่ผ่านมาน่าจะขายไป30 กว่าแปลงแล้วนะส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพซื้อไปซื้อเก็บไว้ซื้อมาทำโคกหนองนาหรือซื้อปลูกบ้านก็มีนะปลูกบ้านเอาไว้เสาร์อาทิตย์พักผ่อนอย่างนี้ก็มีนะ ราคานี้ไม่ได้ลดไปกว่านี้มากมายแล้วนะครับแทบไม่ได้ลดแล้วนะ300,000ติดลาดยาง300,000ได้ดินอย่างนี้300,000ได้ใกล้ตัวจังหวัดก็ลองดูเอาผมนึกบอกว่าขอเป็นตัวเปรียบเทียบดีกว่าไม่มุ่งขายไง ไม่มุ่งขายมุ่งให้ข้อมูลดีกว่านะครับ คนขายมีเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับเพราะฉะนั้น แย่งกันขายไม่มีประโยชน์หรอกนะครับ เราเอามาแย่งกันสร้างสรรค์ดีกว่านะครับ เดินไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ซีเรียสนะผมรีวิวสไตล์เนี้ยคนชอบก็พอมีคนเกลียดก็เยอะนะไม่ซีเรียสครับขอเป็นตัวตนอ่ะขอเป็นตัวตนในการนำเสนอ ไม่งั้นมัน ไม่รู้อะรีวิวมันไม่ใช่ตัวตนแล้วมัน ขัดความรู้สึกอะนะครับ อ่ะนี่ เบอร์ผมนะ 0983875209 นะ 0983875209 นะครับ ID Line ก็ SIBOY เลข8นะครับ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ที่เขาปล่อยน้ำจากฝั่งนู้นมา เวลาน้ำคลองนู้นก็เต็มเขาก็ปล่อยมาตรงนี้นะ ประมาณมีนาเมษาพฤษภา3 เดือนนะน้ำไม่ค่อยมีหรอกเขาไม่ค่อยได้ปล่อยมาเพราะบางทีเขาก็ไม่ต้องการให้เกษตรกรทำนาเพราะมันใช้น้ำเยอะ นะครับฤดูแล้งน้ำมีจำกัดครับ เดินมาดูกันเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้คือ เผลอๆมันเข้าหรือมันยากก็ไม่รู้นะแล้วก็ตรงไปเลยตรงไปยันสุดนู่นอ่ะ อันนี้ก็คือสุดที่เขาถ่ายไว้ สังเกตตรงนู้นมีต้นงิ้วหรือต้นนุ่นไม่รู้นะ มุมท้ายนู่นน่ะแล้วก็ตรงมาเนี่ย ต่ำกว่าถนนถือว่าต่ำนะ ก็ประมาณ ผมให้2 เมตร ให้2 เมตรแต่ถ้าข้าวขึ้นนะมันจะหลอกสายตาท่านเลยอ่ะเหมือนต่ำๆเลยนะเพราะดูที่ต้องดูที่อย่างเงี้ยที่ตอนแก้ผ้าที่ตอนจะอย่างเงี้ยดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีไม่ใช่ว่ามาซื้อตอนที่เขามีข้าวเข้าใจว่าต่ำกว่าถนนประมาณ50 เซนแต่พอเขาเก็บข้าวปุ๊บเอาหายไปไหนเป็นเมตรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีอะนะเอาตรงๆไปเลยนะครับ คงไม่ได้เดินพาไปสุดหรอกนะเป็นทางเลือกกับท่านแล้วกันนะทวนใหม่ไร่ละ300,000นะ6 ไร่ครึ่ง 1.95 ล้านอำเภอเมืองลพบุรีนะลองดูเป็นทางเลือกกับท่านใครชอบก็ทักทายกันมาแล้วกันนะ แต่ใครที่กำลังเก็บเงินเก็บทอง อย่าไปท้อนะอย่าไปท้อนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับอย่างแปลงนี้มันกู้แบงค์ยากอะไรที่เป็นที่นาอะไรที่เป็นที่เปล่ากู้แบงค์ยากก็อย่าไปท้อนะครับมันกู้ไม่ได้แต่เราก็เก็บได้อะ การกู้เนี่ยไปเอาเงินของคนอื่นมาเป็นเงินของเราแต่การเก็บมันก็คือเอาเงินของเราเป็นเงินของเราเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะครับเก็บดีกว่าถึงแม้การเก็บเนี่ยมันยังไม่ได้ที่มาครอบครองนะแต่บางทีมันก็ทำให้เราเนี่ยชัวร์กว่านะกู้บางที มันหลายอย่างนะกู้ไปนะบางครั้งเนี่ยส่งไม่ไหวนะที่ที่เราส่งไปก็ศูนย์ฟรีนะเขาก็ยึดไปเลยเหมือนกันมันก็มองมันมีดีมีเสียนะลองดูแล้วกันเนาะ อ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันแปลงนี้จากผมบอยเศรษฐีนาคราชถ้าชอบแปลงนี้นะฝากพิมพ์หัวใจคนละดวงแล้วกันนะพิมพ์หัวใจสีแดงมาคนละดวงแล้วกันเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันหน่อยแล้วกันเนาะนี่ให้ดูบรรยากาศข้างๆเขียวขจีเลย ดูลมพัดต้นไม้ดิ ต้นมะขามเทศมีฝักด้วย อ่ะโชคดีมีใครความสุขนะครับใครชมช่องนี้ก็ขอให้ร่ำรวยทุกท่านนะมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ทรัพย์มีแต่สินเก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำนะร่ำรวยทุกท่านเลยจากผมบอยเศรษฐีนาคราช ไปแล้วสวัสดีครับ